มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็ไม่นำเหรียญปกติธรรมดาที่เป็นตราแผ่นดินนะคะมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ หวยรัฐบาลนะคะ ออกคือในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็ใจจริงอยากจะให้ท่านไป มีความสุขกับเรื่องลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะ แต่ว่าก็ คิดถึงแล้วก็นำมาลงนะคะ คลิปที่นำมาลงวันนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรแปลกนะคะ เพียงแต่มาบอกตอนว่าเหรียญที่นำมาให้รับชมนี้เป็นสามราคานะคะ สามราคา แต่ว่าจุดสำคัญที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมคือตราแผ่นดินนะคะ นี่เป็นตราแผ่นดินราคาหนึ่งบาทถึงเขียนไว้นะคะ รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยห้านะคะ ก็เป็นเหรียญตราแผ่นดินที่มีมาช้านานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศ ห้าร้อยห้าก็ถือว่าตอนนี้ผ่านมา หกสิบสองปีแล้วนะคะ หกสิบสองบวกห้าก็เป็นหกสิบเจ็ด ปีนะคะ ด้านหน้าก็เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า แล้วก็มาดูเหรียญ ตรงกลางนะคะ ก็เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยนะคะ ก็เป็นตราแผ่นดินรัฐบาลไทย ด้านหน้าก็เขียนไว้ เหมือนกันนะคะ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นรูปของพ่อหลวง ต่อไปเหรียญราคาน้อยลงมานะคะ ก็คือเหรียญราคายี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยเหมือนกันนะคะ รัฐบาลไทย ด้านหน้าก็ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมเปรียบเทียบราคากันนะคะ นี่ราคาหนึ่งบาท แต่ว่าพศสองพันห้าร้อยห้านี่สองพันห้าร้อย เฉยๆนี่ก็สองพันห้าร้อยเฉยๆนะคะ ไม่มีต่อตาย เหรียญตั้งสามราคานี้ก็จะเป็นเหรียญที่มีพระเศียรกลับนะคะ คือ พระเศียรของพระลงเราก้าวขึ้นข้างบน ตราแผ่นดินก็จะลงล่างนะคะ ไม่ต้องพลิกให้ดู แต่นี่เราพลิกแบบนี้ก็เลยดูมันพระเศียรตรงที่จริงเป็นพระเศียรกลับธรรมดานะคะ ใครที่ว่ามีแล้วแต่ตามท่านก็จะบอกว่าอ๋อมีแล้วค่ะมีแล้วค่ะซื้อไหมคะ ไม่ได้รับซื้อนะคะ บอกให้ทุกท่านได้รับฟังว่าไอ้ตีตรงนี้เลยเพราะมีน้องๆถามไปว่าซื้อไหมคะไหมคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะรับซื้อนะคะ คนติดตามอย่างน้อยยังไม่ผ่านกด YouTube ยังไม่มีเบียร์ได้เข้ามาเลย แล้วก็ไม่มีหน้าร้านที่ด้วยนะคะเข้าใจนะคะ ก็ถ้ามีเรียนเปรกๆที่ผลิตผิดพลาดหรือว่าเรียน ยู เอ็น ซี ก็ให้ น้องๆหรือปีๆนำไปขายในช่อง ที่เขาพร้อมจะรับซื้อนะคะ สำหรับช่องเรียนของรักของหวงก็สนทนาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันนะคะ ในสิ่งที่เราชอบเหมือนเหมือนกันนะคะ สามเหรียญนี้ทุกท่านคงจะมีกันแล้วสำหรับนักสะสมตีสะสมมาหลายวันแล้วนะคะ เป็นปีแล้วนะคะ แต่สำหรับนักสะสมรุ่นน้องตีชอบเหรียญแล้วก็เข้ามาสะสมไม่อาจจะยังไม่มีครบที่ ถ้าไม่มีครบก็อาได้นะคะแลกเปลี่ยนจากคนที่เขามี สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็นำมาให้ดูต่างราคา แต่ว่าเป็นตราแผ่นดินเหมือนกันหมดนะคะพอโซ่ก็สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย แล้วก็สองพันห้าร้อยห้านะคะ สีก็เป็นสีทอง แล้วก็ข้างหลังก็เป็นสีเงินนะคะ สวยงามนะคะ ก็ อ้าไม่อยากถ้าว่าตีน คนไม่มีที่ก็ไปแลกเปลี่ยนกับคนที่เขามีเขาก็คงจะให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ ไอช่องนี้สม่ำเสมอก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ